ใส่เพลาขับฟอร์ดนะครับ ต้องให้แน่ใจว่านี่เข้าสุดนะเนี่ยตัวนี้นะ ต้องดูด้วยดูจากข้างล่างนะว่าเข้าสุดไหม ดูจากข้างล่างว่ามันเข้าสุดไหม งั้นเดี๋ยวหลุดครับมีหลุด ต้องขันน็อตตัวนี้ก่อนนะ ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นแล้วต้องเอาแม่แรงขึ้นด้วย ไอ้น็อตนี้ใส่ทีหลังครับน็อตนี้ใส่ทีหลังไม่งั้นหลุด เมื่อกี้วิ่งไปแล้วหลุดครับ ต้องล็อกไอ้นี่ให้แน่นก่อนนะล็อกตัวนี้ให้แน่นก่อน ล็อกไอ้นี่ให้แน่นแล้วก็ล็อกไอ้นี่ตัวสุดท้ายครับ นี่ล็อกตัวหลังสุดแล้วขึ้นแม่แรงให้มันได้ระดับ ให้มันอยู่แนวระนาบนะไม่งั้นมันจะไม่ได้หลุด ที่วิ่งไปหลุดมันไหลอยู่ ครั้งนี้น่าจะได้แล้วเอ้ยพลาดได้ไง มีช่างมีพลาดครับ ครั้งนี้ไม่มีพลาดครั้งนี้เข้าแล้วมิดแล้ว อันนี้ล็อกแน่นแล้วครับ ต้องดูว่ามันเข้ามิดไหม ไม่งั้นมีหลุด ยาวเลย โอเคครับจบแล้ว เราหลุด วิ่งไป100 เมตรหลุด ต้องล็อกตัวนี้ให้แน่นก่อนนะล็อกไอ้นี่แน่นก่อน แล้วขึ้นแม่แรงนี้ด้วยนะขึ้น ให้มันได้ระนาบไอ้เพลานี้นะครับแล้วล็อกไอ้นี้ทีหลัง ล็อกน็อตนี้ทีหลังนะตัวสุดท้ายครับอย่าเพิ่งใส่ เมื่อเช้าหลุดพลาด เพลาหลุด